ครับ สวัสดีครับอาณาจักรท็อปฮิตรวบรวมเรื่องราวที่สุดบนโลกใบนี้มาให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ ทุกวันนี้ก็มีหลายค่ายที่ต่างกันแข่งขันผลิตมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ออกมาขายตลอดเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง แต่ก็ยังมีการผลิต superbike ออกมาเพื่อแข่งกันเรื่องความเร็ว วันนี้เราพามาพบกับ สิบ อันดับมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ ว่ามี superbike คันไหนที่มีความเร็วสูงสุดเท่าไหร่กันบ้าง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว รุยอันดับ สิบ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน รุ่นใหม่นี้ปรับลุคด้วยการใช้เฟรมแบบอลูมิเนียมอลลอย Delta Box ซึ่งมีน้ำหนักที่เบากว่าเดิม และมีความแข็งแรง ใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่ จังหวะ สี่ วาล์วต่อ หนึ่ง สูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ โดยพกพาแรงม้ามาถึง สองร้อย ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ด้าน torque หรือแรงบิดที่สูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที สามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ เก้า Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ superbike สมรรถนะสูงอีกรุ่นในกลุ่มนินจานะครับ ดีไซน์สวยนำสมัยตั้งแต่หัวจรดท้าย แรงด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สี่ จังหวะ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ซีซี ระบบจุดระเบิดด้วยดิจิตอล ซี ดี ไอ มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที และจะขยับขึ้นเป็น สองร้อยเก้า แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงานเต็มที่นะครับ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้า นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ทำความเร็วสูงสุดที่เคยทำไว้นะครับ สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ แปด บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ อาร์ สองพันสิบแปด นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ อาร์ คือการปฏิวัติของรถ superbike สายสปอร์ตตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ยังได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สี่ ลูกสูบ ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สี่ วาล์วต่อ หนึ่ง สูบนะครับ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำและน้ำมัน ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที ทำความเร็วสูงสุดไว้ที่ สามร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ เจ็ด Ducati Panigale วี โฟร์ รถมอเตอร์ไซค์ superbike ตัวแรงจากค่าย Ducati ที่นำเทคโนโลยีของโลกแห่งการแข่งขันมาผสมผสานให้ขับบนท้องถนนได้อย่างลงตัว โดยมีการปรับพัฒนาเทคโนโลยีและเครื่องยนต์ใหม่ เพื่อให้สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น Ducati Panigale วี โฟร์ มาพร้อมเครื่องยนต์ Desmosedici Stradale ซึ่งเป็นเครื่องยนต์สี่สูบให้พละกำลัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี สองร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบอิเล็กทรอนิกส์หัวฉีดคู่ ทำความเร็วสูงสุดไว้ที่ สามร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับ หก เอ็ม วี Agusta เอฟ โฟร์ อาร์ เป็นรถแนวซุปเปอร์สปอร์ตสายพันธุ์แท้จากอิตาลี เสริมความแข็งแรงและยังมีน้ำหนักเบา เครื่องยนต์มีอัตราส่งกำลังที่ดี ตอบสนองกับคันเร่งได้อย่างดี โดดเด่นด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ เอ็ม วี Agusta เอฟ โฟร์ อาร์ มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วต่อ หนึ่ง สูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด ขนาดเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กำลังเครื่องยนต์ที่ได้ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย รอบต่อนาที ทำความเร็วสูงสุดไว้ที่ สามร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ ห้า Suzuki Hayabusa มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่ จังหวะ มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ซีซี กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันสองร้อย รอบต่อนาที สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สามร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สี่ Ducati หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale R เป็นรถ superbike สายพันธุ์ใหม่ของค่าย Ducati ออกแบบได้อย่างโฉบเฉี่ยวดุดัน สปอร์ต full fairing Ducati หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale R ขุมกำลังเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะ สอง ลูกสูบ L Twin ระบบวาล์ว Desmodromic สี่ วาล์วต่อ หนึ่ง สูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำและพัดลมไฟฟ้า ขนาดเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กำลังเครื่องยนต์ที่ได้ สองร้อยห้า แรงม้า ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสอง นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ทำความเร็วสูงสุดไว้ที่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สาม Lightning แอล เอส สองหนึ่งแปด เป็นรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต full fairing ที่เลือกใช้งานรูปแบบพลังงานไฟฟ้า ผู้ผลิตรถยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าจากสหรัฐอเมริกา ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าที่สามารถทำความเร็วสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ขุมกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้แรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังแบบ Direct Drive Motor ไม่มีเกียร์นะครับสำหรับรุ่นนี้ โครงสร้างหลักและ fairing ผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับอลูมิเนียม ทำความเร็วสูงสุดไว้ที่นะครับ สามร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สอง เอ็ม ที ที ทู Bike วาย ทู เค รถถูกสร้างขึ้นโดยบริษัท เอ็ม ที ที Marine Turbine Technology ที่ผลิตเกี่ยวกับเครื่องยนต์กังหันลม เครื่องจักรกลเรือเดินสมุทรปั๊มแรงดันสูง ในรัฐลุยเซียนาประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ได้หันมาทำมอไซค์รุ่น เอ็ม ที ที วาย ทู เค ใช้เครื่องยนต์เจ็ตโรลส์รอยซ์ สองห้าศูนย์ สี่หนึ่งแปด Turbocharged ที่ติดตั้งอยู่ในเฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆนะครับ ให้กำลัง สามร้อยยี่สิบ แรงม้าที่ ห้าหมื่นสองพัน รอบต่อนาที แรงบิดมหาศาลมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองสอง นิวตันเมตร ที่ สองหมื่น รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์กึ่งอัตโนมัติ สอง สปีด ผ่านโซ่และสเตอร์ไปลงที่ล้อหลัง ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง ยี่สิบสาม วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เนื่องจากความเป็นสุดยอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ จึงทำให้เจ้า วาย ทู เค ไม่สามารถจดทะเบียนเพื่อวิ่งบนถนนให้ถูกกฎหมายได้ในเกือบทุกประเทศเลยนะครับ อันดับหนึ่ง Kawasaki Ninja เอช ทู อาร์ Kawasaki Ninja เอช ทู อาร์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเรียง สี่ จังหวะ ขนาดเครื่องยนต์ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แต่ได้มีการพัฒนาส่วนของการระบายความร้อนรอบๆ ในห้องเครื่อง มีการติดตั้งระบบชุดอัดอากาศ supercharger ซึ่งรอบเครื่องยนต์ที่ไว้ขายทั่วไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที ด้วยเครื่องยนต์ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สามร้อยสิบ แรงม้านะครับ ทำความเร็วสูงสุดไว้ที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มีการทำลายสถิติครั้งใหม่ โดยการทำสถิติครั้งนี้เป็นผลงานของการขับขี่ของเคเนนโชบวากู แชมป์โลกสี่สมัยชาวตุรกีนะครับ แชมป์โลกสี่สมัยในรายการ World Super Sport ที่ควบเจ้าคาวาซากินินจา เอช ทู อาร์ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในพิธีเปิดสะพานออสมันกาซีบริดในประเทศตุรกีนะครับ และในที่สุดเขาก็สามารถทำความเร็วทะลุ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ด้วยเวลาเพียง สามสิบ วินาทีเพียงเท่านั้นเองนะครับ สิบ อันดับรถมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจฝากกดไลค์เม้นไว้ด้วยนะครับ